Hello, this is Chef Vanna. Today, I would like to welcome you to my kitchen. I would like to show you how to make easy แล้วก็มีพริกสด มีขิง มีหัวหอม เมื่อผสม เครื่อง มีพริกขิงข่า กระเทียมหอมแดง เรียบร้อยแล้วก็โขลกให้พอดีนะคะ ไม่ต้องให้มันละเอียดเกินไป แล้วก็ใส่กะปิ น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาล มะนาว ใส่ลงปนกันไปเลย แล้วก็โขลก ช้าๆ ไม่ต้องโขลกแรง เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะพริกกระเด็นเข้าตา นั้นเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณชอบรสจัด ก็ให้เติมมะนาว เติมน้ำปลา น้ำตาลนะคะ ถ้าว่าชอบหวานหน่อยหนึ่งก็เติมน้ำตาลตามรสนิยมเลยนะ หลังจากนั้นก็หั่นขิง ก็ขิงที่เหลือก็เอามาหั่นให้บางแล้วก็สับให้ละเอียด เพื่อเสร็จแล้วจะได้เอามาลงบนหน้าถ้วย มีพริกสุกและพริกดิบที่มีสีสวยๆ พร้อมทั้ง พร้อมทั้งขิงที่สับให้ละเอียดนี้มาโรยให้สวยเพื่อเพิ่มความหอม แล้วเพิ่มรสชาติให้เผ็ดขึ้น หลังจากเราได้น้ำพริกกะปิที่หอมหวนชวนรับประทานนี้แล้ว ในจานอันใบโตใบนี้มีผักอยู่หลายชนิดนะคะ มีผักกาดอยู่สองสามชนิด ผักกาดลวก มีทั้งสะเดาลวก มีทั้งผักชีสด มีแตง มีมะเขือลวก มีมะเขือสด แล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย มีเห็ดนะคะ แล้วก็มีผักชีด้วย เอ่อ ก็อยู่ที่สหรัฐอเมริกานี้ไม่ค่อยมีผักเยอะเหมือนบ้านเรา ฉะนั้นวันนี้ก็มีปลาทอด มีปลาทะเลทอดอยู่สองชนิดนะคะ วันนาก็เลยทำน้ำมะขามเปียกเพื่อจิ้มปลาด้วยใน ในรายการหน้าวันนาจะชวนคุณมาทำน้ำจิ้มมะขามเปียกสำหรับจิ้มปลาทอดแล้วก็ปลาย่างหรือปลาปิ้งนะคะ ในโอกาสนี้วรรณาก็ขอขอบคุณนะคะที่ได้ติดตามชมรายการทำอาหารของฉันอยู่ตาม YouTube นี้ แล้วค่อยเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ